อนนี้ไปอาจจมาก็จะนำท่านทางหลายที่เข้าประสบพบกกฎของกรรมทั้ทงนี้หมายความว่าชาตินี้ทั้งชาติทำแต่ความดีไม่เคยทำความชั่วแต่ว่าโทษน,นั้นต้องเข้ามาถึงตัวถึงก็ถูกฆ่าตายถ้าหากว่าบังเอิญท่านทางหลายจะประสบเหตุเข้าอย่างนี้บ้าง บางทีจะคิดว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่มีผลหรือว่าจะเป็นสาธนิกชนของาศาสนาใดก็ตามอาจจะโทษพระพุทธเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะช่วยพระเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะโทษว่าความดีที่ทำแล้วไม่มีผลเน่าการช่วยเหลือบ้างเพื่อเปลื่งความสงสัยก็มันได้ท่นพุทธบริษัททั้งหลาย ยังขอนนำมาเรื่องของมหาการมากล่าวให้บรรบันดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังความเรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับยับยั้งสำาราญอิริยาบทรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในการนั้นองค์สมเด็จพระบิชิตมาร ทรงปราลบุบาสผู้หนึ่งผู้เป็นสโสูดาบันชื่อว่ามหาการและตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัตนาหิกตังปาปังเป็นตน้นความในตอนนี้คือความพิสดามีว่าองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวาว่วาได้ยินว่ามหาการนั้นเป็นผู้รักษาโบสดแปด แวันตัวหนึ่งเดือนหมายความว่าวเดือนหนึ่งเธอเลิกสาวโบสด8ดวันฟังธรรมกถาตลอดคืนยังรุ่งในมหาวิหารในครั้งนั้นบรรดาพวกโจนทั้งหลายตัดช่องย่องเบาเข้าไปในเรือนหลังหนึ่งในเวลากลางคืนเอาหอของอมีค่าไปแล้ว หนีไปบรรดาพู้เจ้ของเตือนขึ้นก็เพราะได้ยินเสียงโลหะกระทบกันยังได้พากันติดตามเสียงนั้นตามพวกโจรไปติดติดบรรดาพวกโจรทั้งหลายเหล่านั้นทิ้งของที่ตนถือไปแล้วในที่แห่งหนึ่งข้างสาบโปกกรณีและก็หนีไป อันดาฝ่ายผู้เจ้าของติดตามไล่โจรไปในเรื่องในคดีนัตยะกรชันคิด <c oughs> แต่ว่าเป็นเวลากลางคืนมองเห็นกันไม่ถนัดแต่ยินได้เสียงของมันกระทบกันกริ๊กรี๊ดกริ๊กร่งกรงกร่งก็วิ่ง,ง,งตามเสียงนั้นไปโอโจนหลายเหล่านั้นเมื่อทิ้งของแล้วก็พานกระจายหนีไปทั่วทิศไปกันคนละทางสองทางโยรคนหนึ่ง ถือเอาทางที่ไปทางฝ่ายวิหารที่งห่อพันดะไว้ข้างๆนมหาการไม้ควาหอของที่เขาโมยไว้เห็นเจ้าของวิ่งเข้ามาใกล้เลยทิ้งไว้โดยไม่มีเจตนาร้ายใกล้ๆเราที่ท่านมหาการนั่งอยู่กําลังฟังธรรมว่านายมหาการกําลังฟังธรรมตลอดคืนย่างลุ่ ล่างหน้าที่ดิมสาปกุคณีแต่เข้าโจแล้ววันดาพวกมนุษย์ทั้งหลายติดตามหมู่โจรมาก็พบของก้าหอวัตถุต่างๆที่กที่โจรลักมาแล้วจึงพากันจับนาหาการนั้นเพราะว่าเวลานั้นไม่มีใครมีแต่นายมหาการคนเดียวแกฟังเทศแล้วเวลาเช้า กรดูกแกก็เปล้างหน้าที่ข้างสาบโปกกรณีทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ที่พวกชวนมาทิ้งมันก็อยู่ใกล้ๆนั้นบรรดาผู้ย้าของก็เลยคิดว่าท่านมหาการนี้เป็นขโมยจึงได้จับท่านมหาการไว้แล้วก็กล่าวว่านี่เองตัดช่องย่องเบาในเรื่องของพวกเราลักเอาของที่ไม่ค่ามาแล้วก็มาเที่ยวทำเดินเหมือนกับเป็นผู้ฟังธรรม ทำเป็นคนมีสถานแก้วหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้ต้องฆ่าไว้ไม่ได้แล้วก็พากันพุกบท่านมหาการนะั้นถึงกับความตาย <c oughs> นี่ถ้าเป็นสมัยนี้มักจะมีคนหลายคนกล่าวว่าทำไมองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสันดา,าสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในที่นั่นสรหันก็มาก พระผู้มีพระพาคเจ้าทำไมจะไม่ช่วยมหาการาพระพระเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมดทำไมองค์สมเด็จพระบรมสุคตีึงไม่เตือนมหาการเสียก่อนว่าตอนเช้าวันนี้อย่าออกไปที่สาวโปคณีแต่ขืนออกไปก็จะถูกโจรทุบตายหรือไมิฉะนั้นบรรดาพระราันั้งหลายมีมพระโมคคลานะเป็นตน ซึ่งเป็นอาการสาวกเบื้องซ้ายฝ่ายมีฤทธ์เขาอ,องสมเด็จพระทศกลมีฤทธ์มีเดชทำไมไม่ช่วยสมหาการผู้เป็นนักบุญคือเป็นนักบุญจริงๆรักษาโบโสถเดือนหนึ่งถึงแปดวันทำไมทำไมจึงไม่ช่วยให้พ้นจากความตายลอยให้เจ้บ้านพูกมหาการเห็นได้ทั้งๆท,ที่มาการไม่มีความผิดใดๆนี่บางท่านอาจจะคิดแบบนี้ แล้วบางทีหลังหลายท่านก็เคยคิดมาแล้วในเรื่องก่อนๆตอนนี้เราก็มาฟังพระพุทธดำรัสพระองค์สมเด็จปะชนนินวรนเล่าเรื่องมหาการต่อไปในครั้งนั้นบรรดาพิสุนมนมและสมณเณรทั้งหลายถือหม้อน้ำดื่มไปแต่เช้าตรู่เหมือนกันหวังจะไปตักน้ำในสระอามาใช้มาฉัน ก็บดีพบธ่านมหาการอุบาสกนอนตายอยู่ข้างสาวปุกชนีเท่ินพาเรนกล่าวก็ว่าเอ้านี่าอุบาสกฟังทำคาถาอยู่เมื่อนั้นอยู่ในวิหารแล้วทำไมมันนอนตายในที่ไม่สมควรแบบนี้นี่มันก็ฟังเทศอยู่ดีๆีนักษาโบสดวันละแปดวันท่าน็นคนมีความประพฤติด,ดีประพฤติชอบ เข้าไปก็ไม่ได้สแสดงตนเป็นทายกข่คมครูพระสงฆ์แต่ประการใดตั้งใจฟังธรรมแล้วโดยย่ยพ่อยอย่างยิ่งธรรมาการนี้องค์สมเด็จพระจินาสีกล่าวว่าท่านเป็นพระโสดาบันเอก็คนที่เป็นพระโสดาบันทำไมไม่ต้องถูกทุปตายนึนกว่าตายที่ข้างสรรารกคนนี้นี่แปลกหน้าพวกเราบรรดาพิสุ์หนุ่มและสมณเณรทั้งหลายที่เป็นปุถุชน ยังไม่ทราบกรรมที่เป็นกุศลนั้นและกุศลมากมนะด้วยความสงสัยจึงพาเข้าไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรเข้าไปเฝ้าแล้วยิงกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าพันเตพระขวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,าผู้เจริญพระ,ระพุทธเจ้าข้าพระผู้ธดเจ้าสงสัยว่าทําไมธรรมหากาลเป็นคนดีอย่างนี้ ทรงอยู่ในศีลในธรรมมีความเคารพในพระรัตนตรยัยปฏิบัติธรรมะทำได้ถึงพระสูดาปฏิผลเพราะเหตุใดจึงต้องมาวายชนก็ในเหตุที่ไม่สมควรเพราะการถูกทุกตายอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลาย เรื่องอย่างนั้นพิสุรู้ว่านายมหาการได้มรณะในสถานที่ไม่สมควรในอาสภาพนี้แต่เขาก็ได้มรณะแต่กรรมที่ทำไปแล้วในการก่อนนั่นแหละนี่หมายความว่าชาตินี้มหาการทำความดีการตายอย่างนี้ถือว่าไม่สมควรกับคนที่ทำความดีขนาดนี้ แอ้องค์สมเด็จพระญาณสีก็ทรงยืนยันว่าการตายของมหาการสมควรแก่กรรมที่เขาทำไปแล้วในชาติก่อนบรรดาวิสุนมุมรมเนนทั้งหลายที่ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระชินวรขออารัธนาให้ตรัสถึงบุพกรรมของมหาการต่อไป ดจนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาจึงได้มีพระพุทธตีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทั้งหลายในอดีตาการผ่านมาพวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งหนึ่งในประจนคามในแคว้นของพระเจ้าพาราณสีพระราชาทรงตั้งราชพัฏ คำว่าราชพัฒนีเป็นคนที่พระราชาทรงชุบเลี้ยง <c oughs> ต่อไปถ้าใช่ศัพรูราชพัฒก็โปรดทราบด้วย,ยว่าเป็นคนที่พระราชาทรงทิง้งทรงชุบเลี้ยงไว้ความว่าพระราชาทรงตั้งราชพัฒคนหนึ่งไว้ที่ปากดงก็มหมายถึงว่าเป็นพวกข้าราชการนั่นเอง พระรจ้พัฒนนั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฝากขังนี้ไปสู่ฝากขางโน้นี่หมายความวาดงนั้นมันเป็นดงดิบเป็นดงที่เรื่องอันตรายมากพระราชาก็ทรงตั้งขรการไว้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเวลาคนมาจากฝากดงทางนี้อย่าไปฝั่งโน้นก็เป็นพวกควบคุมให้รักษาความปลอดภัยให้ <c oughs> ใครดูๆก็เหมือนกับตำรวจทหารของเราในสมัยปัจจุบันให้ความคุ้มค,มคมรองกับรรดาประชาชนทั้งหลายนำคนจากฝ้าทางนี้ไปสู่ฝ้าทางโน้นนำคนยาวฝ้าทางโน้นมาสู่ฝ้าทางนี้เป็นหน้าที่ของราชพัชคือข้ารการผู้นั้นต่อมามนุษย์คนหนึ่งพาพัญยารูปสวยต้นตนขึ้นยานน้อยไปแล้ว เำว่ายานน้อยกระรเล็กๆสำหรับลากปริโคแล้วลากปริมาได้ไปถึงที่ตรงนั้นมันท่านราชยพัฒเพ็งหญิงนั่นแล้วก็เคยความรักคือคนนั้นเขามีเมียสวยรูปร่างหน้าตาเธอดีน่ารักมีเสน่ห์ในราชยพัฒในในด่านก็เกิดความรักอริยาของคนนั้นขึ้นมา เมื่อมนุษย์นั้นแม้เขาก็ได้กล่าวกับนายราชพัชว่านาย <c oughs> กล่าวก็ได้ด่านดีกว่ากล่าวก็นในด่านว่านายขอท่านยังช่วยกับผมทั้งสองให้ผ่านพ้นตรงนี้ไปเถิดครับนายในด่านยินตอบว่า <c oughs> เวลานี้มันใกล้ทาแล้วนีน่ายเอาไว้ในตอนเช้าถูกก็แล้วกันเราจะพาเราจะช่วยท่านไปให้พ้นจากตรงดิบ สจหแบบบอลรถคนนั้นมองโดยเวลาเห็นมันมันยังมีเวลายอยู่มากยังวันมากยังไม่บ่ายไม่เย็นเห็นว่าพอจะผ่านไปได้เจึงกระาว่านายเวลาย,ยังมีอยู่นี่ขอรับขอได้โปรดนำกับผมนั่งสองไปเดี๋ยวนี้เถอะคอรับนายด่านยังบอกว่านี่คุณมันไม่ไหวหรอกนะไอ้ดงนี้มันเป็นดงแดงไกลความจริงดงนะั้นมันไม่ลึกนัก จากฝั่งนี้ไปทางด้านโน้นไม่ไกลนักแต่ว่าทางเดินข้างในที่คนมันต้องไปแบบซิกแซกเลี้ยวทางโน,น้นเลี้ยวคขานี่ผ่านเขาโน,น,น้นขึ้นเขานี่ลงเขานั้นมันแสนจะลำบากถ้าค <c oughs> ืนไปเวลานี้ไหมก็จะต้องค้ำระหว่างทางง้ย่าไปเลยท่านพุเจริญยงกลับเถอะกลับเสยก่อน กลับไปพักอยู่ที่พักของเราเรามีอาหารเป็นเครื่องเลี้ยงดูมีที่พักอาศัยไม่กลัวทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขัดข้อง <c oughs> ท่านจงบอกเราเราให้ความสะดวกทุกอย่างสำหรับมนุษย์นั้นก็ไม่สามารถจะกลับไม่มีความปรารถนาจะกลับคือคนคนนั้นที่ก็พาปัญญาสวยมาไม่อยากจะกลับอยากจะผ่านไปแต่ว่าท่านในด่างคนนอกนี้ก็ไม่ยอม เขาจะให้ลิ้นยาก,กับนายคนนั้นว่ายานน้อยจงกลับไปหมายความบังคับคนขับยานน้อยพอจงกลับไปไปที่พักที่อาศัยที่ซุ้มประตูแล้วให้เตรียมมาหารแก่เขาผู้ไม่ปรารถนาอยากกินความกินคนมันอยากไปไม่อยากจะค้างจะอะไรมาให้ก็ไม่ต้องการ แม่ว่าต้องการหรือไม่ต้องการในเมื่อเขาไม่พาไปมันก็ไปไม่ได้ <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจตนาของนายด่านไม่ดีว่านายด่านเกินรักเมียของเขาเข้ามาแล้วต้องการจะหาเรื่องกดเรื่องให้เขามีความทุกข์มีโทษแล้วก็จะยึดอภัญญาของเขามาเป็นปัญญาของตนนีม่มีเจตนาร้าย <c oughs> ท่านได้กล่าวต่อไปว่าในเรือนข้อในด่านนั้นก็มีแก้วมันีูีดวงหนึ่งเป็นของมีค่ามากเขาได้เอาแก้วมันีนั้นในเวลากลางคืนเอาแก้วมันีดวงนั้นซ่อนไว้ในซอกขลังยานน้อยคือรถเล็กๆที่เขาขี่ไปของบุคคลที่เขาบังคับให้มาพักที่บ้านเขาในเวลาจนจะรุ่งเช้า ลขาก็ทําเสียงเออไว้วนี่พวกเรา <c oughs> นี่แก้วมณีของเราไปไหนนี่ใครนําแก้วมณีของเราไปนำไปแล้วจวนนางกลับมานะถ้าใครไม่นำกลับมาจะมีโทษเพราะว่าอย่างนั้นในดําดับนั้นบรรดาบุคคลทั้งหลายบุบรุษทั้งหลายที่เป็นคนของเขาจิงแจ้งกับเขาว่านายให้แก้วมณีนี่ มันถูโจรลักไปครับพวกผมก็ไม่เคยมีใครนําไปและไม่ทราบว่าแก้วมันีคนไหนนะ่ะซ่อนไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนแต่ความจริงแกมันีคนไหนมีจริงผมเห็นแต่ว่าพวกผมไม่ผู้บริสุทธิ์ครับไม่เคยนําไปและไม่เคยลักไปเพราะเพียงค่าจ้างที่นายจ้างให้ผมผมก็พอใจแล้วเรื่องใดจะรักแก้มันีคนไหน เขาเจ้าสั่งว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงตั้งกองรักษาวไว้ที่ประตูบ้านของเราตัวคนบุคคลพกออกไปจากภายในบ้านไายมนุษย์คนนั้นที่มังมาสองคนสาม,มีปัญญาในเวลาเช้าก็จัดยานน้อยเสร็จแล้วก็ขับออกไปจากที่นั่นแต่เช้าตรู่ในเวลานั้นเองคนใช้ของในในด่าน จึงคนในญาณน,น้อยของบคุคคลคนนั้นก็บอดีพบแก้วมณีที่ซ่อนไว้จึงพูดครูว่าเจ้านี่เป็นขโมยลักแก้วมณีคนหนายเราแล้วก็พากันโบยพากันตีสนแสดงแก่นายบ้านว่านายครับวกวขผมจับโจรได้แล้วครับเขาจึงบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึง นายราชพัฒน์หรือนายด่านเขาบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึงนายราชพัฒน์เป็นคนที่ระราชาชุบเลี้ยงเป็นข้าราชการสมัยนี้ <c oughs> ให้ที่พักอาศัยในเรือนของเราให้อาหารการบริโภคมันยังกล้าลักเจ้ามณีของเราเป็นได้พวกเจ้าจงจับเอาไอ้เจ้าบริคุณชั่วชั่วชายคนนี้เขาจึงได้สั่งให้จับจับแล้วก็ช่วยกันทุบ ทุบไจนตายแลว้วก็ทิ้งไปทุบในป่านี่นี่ความจริงข้นรืา่การของเราที่มีจริยาอย่างในด่านคนนี้มีหรือไม่ในธรรมมาไม่ทราบนี่เป็นความเลวทรามของท่านมหาการในชาติก่อนเมื่อทุบแลว้วก็ทิ้งไปคราวนั้นองค์สมเด็จพระงองค์ทรงทันบรมศาสนดะาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่านี่เป็นบุพกรรมของมหาการ ในสมัยนั้น <c oughs> ในมหาการนั้นได้เป็นราชภพัตหรือว่สมัยนั้นในมหาการนี้เป็นนายด่านหรือว่าราชพัทจะฟังก็ไม่รู้เรื่องเป็นคนที่ประราชาชบเลี้ยงให้ตั้งด่านอยู่ภายเรียกว่าภายดงพระน้าดงดิบสำหรับให้ความปลอดภัยกับประชาชน เมื่อทำกรรมที่เป็นอกุศลคือพุพชายคนนั้นตายเพรเล่เหลี่ยมของตนแล้วก็ยึดเอาพัญญาของชายบคุคคลนั้นมาเป็นพัญญาของตนดีไหมกันถ้าผัวมันเสียเอาเมียมันอย่างนี้ก็น่ารักดีความจริงคนประเภทนี้พยายมชอบเวลาตายจากความเป็นมนุษย์พญายมก็เชิญไปไว้ที่นรก ให้ความปลอดภัยทุกอย่างให้มีความสุขภบายให้มีความสุขสันคาวุฒิ <c oughs> นี่ฟังพระพุทธธรรมหลักของ,องสมเด็จพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าต่อไปให่กล่าวว่าราชภัฒนนั้นเคลื่อนจากดับพัฒนั้นแล้วไปเกิดในเอเวจีมหานรกแม้เป็นที่น่าเส้นายที่ไปชิงตําแหน่งบฏณฑิตทัาน ไม่อยู่ในเวทีมหานรกนั้นสิ้นการนานแต่ยังไม่หมดเศษของกรรมอาศัยเศษของกรรมที่ในมหาการคนนี้ที่สมัยเป็นนายด่านทุบหัวมันเสียเอาเมีมัน <c oughs> เศษของกรรมอันนั้นเป็นเหตุให้นายมหาการคนนี้ต้องถูกทุบถึงแม้ความตายอย่างนั้นมาแล้วร้อยชาติท้งชาตินี้ นี่ทำครั้งเดียวบรรดาทัพพุทธบริษัทเมื่อถูกฆ่าและเมื่อฆ่าเขาแล้วครั้งเดียวลงไปนอนอเวจีมหานรกมันแสนจรกรรมลำบากเพราะว่าในเวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่หาความเคลื่อนไหวไม่ได้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอาจจะรังไม่มีการเคลื่อนไหว ทั้งนี้ก็หมายความว่านับตั้งแต่คนที่ตกลงไปในอเวจีมหานรกไฟจะพุ่งมาทั้งหกทิศคือไฟไม่มีเปลวแสงบางค่ายอากาศจะมีความร้อนมากมาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกออกทิศตะวันตก <c oughs> และจากทิศเบื้องบนจากทิศเบื้องล่างหกทิศพุ่งมารวมกันจุดเดียวกันที่ร่างกายของเขา สัตว์ในเวจีมหมานรกนี้แต่ละคนมองดูแล้วมีกระดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เผาสุกแล้วแดงชัดและก็มีหอกเสียบรึงกายทั้งหมดทุกด้านไม่มีการหวั่นไหวท่านี้กล่าวว่าเวจีมหานรกที่สัตว์ตกลงไปแล้วเป็นอัจารังไม่มีการดิ้นรนไม่มีการหวั่นไหวไม่มีการไม่สามารถจะเคลื่อนกายไปได้ นีกรรมซึ่งเป็นเสร็จเล็กเพียงเท่านี้ถ้มาการทำทั้งนี้ก็เพราะไายพา่อใสยการมากักมากในกรรมคุณไม่เคารพในสิ่งข้อดีสามที่เรียกว่ากามเมสุมิชาจา์แม้แต่พูดถึงเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็นึกสะท้อนใจเต็มที นัื่โทษกรรมที่ปรากฏว่าเป็นผลจากการเมในนี้รู้สึกว่ามันเป็นผลใหญ่ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าพูดดีหรือไม่พูดเ,พเวลานี้คนเราทั้งหลายมักจะค้าขายหรือว่านิยมชมชอบเรื่องเหตุนี้กันมาก <c oughs> เราจะเห็นว่าเหตุที่ปรากฏในปัจจุบันไอ้เรื่องที่ละเมิด ทำจิตทุจริตทำกายทุจริตหลอกรับทำชู้กันบ้างนี่ก็ทำอะไรกามเมสุมิช้าจาร์คมคืนกันบ้างแบบนี้มีมากกรรมแห่งกามเมสุมิช้าจาร์ท่านกล่าวว่าถ้ากรรมนั้นยังไม่ถึงก็ฆ่าท่านพุทธูกษระทำให้ตายเป็นแต่เพียงกรรมเบาอย่างเดียวคือคือเรียกว่าทำลายความรักของคนอื่น ยื้อแย่งความรักในสามีพัญญาที่ดาบทของเขาโดยไม่รับอนุญ,ญาตจากท่านผู้เป็นเจ้าของค <c oughs> วามจริงท่านกล่าวว่ากาเมสมิชาจารนี้มีโทษแก่บุคคลยี่สิบชั่วกรวมแล้วก็หมายความบุคคนที่อยู่ในขอบเขตถึง,งการปกครองลูกที่อยู่ในปกครองของบิดามารดา หรือว่าข้าทาสหญิงชายที่อยู่ในปกครองของบุคคลผู้ปกครองเป็นอันว่าแต่คนใดอยู่ในเขตการปกครองคนดีถ้าไปละเมิดล่วงละเมิดด้านในความรักนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองถือว่าเป็นโทษกรรมเมสุมิชา,จายจท <c oughs> ่านมีโทษกรรมเมย์ประเภทนี้ไปทัาา้ไหนถ้าโทษกรรมเมย์อย่างเดียวไม่มีกาบาปกรรมหนักอย่างอื่นจะพึงกระทำ แล้วทำกรรมกาบความกรรมเม่เพราะใสในความรักสิ่งกันแลกันแต่ว่าไม่รับอนุญาติจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง <c oughs> นี่ตังกล่าวว่าคนประเภทนี้ไปตกอยู่ในสิมพีนรกหมายความว่านรกที่ประกอบไปด้วยต้นยมีน้ำแหลมคมมากแล้วก็มีน้ำเป็นสปริงคนพวกนี้ตายขึ้นตายลงน้ำตามเลือดโชกทังกาย ดีไม่ดีหนามก็ดีจะสปริงพุ่งปั๊บจากออกทะลุปไปข้างหลังเลือดโชกกายถ้าหล่นลงมาก็ถูกสุนัขใหญ่กัดกินเลือดเนื้อถ้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็ถูกนกใหญ่จิกก็ก็ตีปฏิกิจิบกเนื้อกินถ้าขึ้นไม่ไหวนายนิรยบายก็หอกใหญ่ยันขึ้นไปช่วยส่งขึ้นนี่เป็นโทษแค่การเมสุมิช้าจานอย่างเดียวไม่มีการฆ่า ก็ไม่ต้องลงนรกขุมใหญ่เพียงแค่สิ้นพีนนรกเนื่องนี้บางท่านบอกว่าทำรับต้นนี้เวลานี้ข้าโค่นตายหมดแล้วในเมืองมนุษย์ไม่คก็จะมีตนน้นอยู่ก็เลยขอบอกว่าในเมื่อมันต้องถูกเบียดเบียนจากเมืองมนุษย์มันก็เลยไปหลบไปเกิดไปขึ้นอยู่ที่เมืองนรก่างนี้ดีไหม <c oughs> แต่ความจรงิงต้นไม้ที่เกิดจากกฎคงกรรม ไม่มีใครรดน้ำพรวนดินไม่มีใครต้องสร้างไม่มีใครต้องทําไม่มีใครต้องปลูกมันเกิดขึ้นมนเองมันจะเกิดมาตามนาจของกรรมบคุคคลที่ทําไว้ใครลงไปเท่าไหร่มันจะเกิดเฉพาะเท่านั้นไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปไมันจะเกิดพอดีถ้า <c oughs> หากว่าบังเอิญกรรมประเภทนี้ทํายิ่งไปกว่านั้นบางคนอยากข,ข่มขืนเขาหรือว่าข่มขืนแล้วก็ฆ่าถึงได้ความตาย ถ้าทำอย่างนี้ไซทโทษที่จะพึงมีก็เช่นเดียวกับมหาการทีงปรารถนาอยากจะแย่งพัญญาเขาแต่ฆ่าสามีตายแล้วก็แย่งอาพัญญาท่นนี้ในปัจจุบันไม่ใช่นั่นคมคืนแล้วก็เกรงว่าเรื่องจะเกิดเลยฆ่าปิดปากก็ต้องมีโทษเช่นเดียวกับท่านมหาการ คือตายจากความเป็นคนแล้วก็ไปนั่งนอนดิ้นนอนหลนนอนมีความสุขอยู่ในเวทีมหานรกและก็ต้องถูกฆ่าอย่างนี้ถูกทุกตายทั้งท่ในชาติหลังตัวทําแต่ความดีแต่ว่าต้องตายประเภทนี้มาถึงร้อยวาระคือร้อยชาตินี่เป็นพระพุทธดำรัสพระองสมเด็จพระบรมโลเกอนาทที่ทรงจัดไว้ เพราะนั้นว่าในการต่อไปองค์สมเด็จระจอมไตรบรมศาสนาทรงสแสดงบุพก,กรรมแล้วขม้าการอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วยังได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุทังหลายบาปกรรมอันตนทำไปแล้วนั้นใสย้ย่อมย่อมย,มยีสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ในอบายสินในอบายสีตามที่กล่าวมา <c oughs> และสมเด็จพระบรมศาส,สดาจึงแต่เป็นบาทประคาถา,าว่าบาปอันตนทำพระไว้เองเกิดในตนมีตนเป็นแดงเกิดย่อมย่อมยีบุคคลผู้มีปัญญาสามดุจเพชรย่อมยีแก้วมณนีอันเกิดแต่หินฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระพักกวนบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบ บรรดาพิสุที่ไปชุมกันก็บรรลุอริยมรรคอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปฏิมีพระโสดาปฏิผลต้นแบบมากอัลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้นําเรื่องราวของมหาการซิร่งเป็นเรื่องสั้นมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็เห็นว่าเรื่องน้อยไปจะเติมนิดเติมหน่อยพอดีกับเวลา สำหรับเวลานี้เวลาก็พอดีแล้วก็ขอลายก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี